ตคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ปัญหาชีวิตเนี่ยนะหลักๆเลยนะ พูดน้อย การพูด มากกว่าทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์แล้วเราทำไม่ได้แต่การทำมากกว่าพูดเนี่ยเป็นสิ่งความเคยชินของเราแต่การที่ทำแล้วไม่พูดเลยหรือพูดน้อยจนเราเสียสิทธิ์อะไรบางอย่างมันอาจจะทำให้เรารู้สึก มัน ไม่ถูกต้องหรือหลายต่อหลายครั้งเนี่ย เราอะเสียความสัมพันธ์เพราะว่าเราไม่ได้อธิบายสิ่งที่อยู่ภายในใจเราออกมาดังนั้นคนเกิดวันเสาร์นะบางคนเนี่ยบอก แต่ผมนั่นหนูนะก็เป็นคนวันเสาร์ที่พูดเยอะเหมือนกัน แต่เราสังเกตดูเราพูดเยอะๆแต่เราไม่ได้อธิบายสิ่งที่อยู่ภายในใจเราใช่ไหมบางครั้งหลายต่อหลายคนนะจริงหรือไม่เกิดวันเสาร์พูดเพื่อกลบเกลื่อนอะไรบางอย่างที่คิดอยู่ข้างในใจ มันจึงทำให้ คนเขาตีความเราผิด คนน่ะชอบมองวันเสาร์ว่า วันเสาร์น่ะหรอไม่มีหัวจิตหัวใจอะไรหรอกวันๆก็ทำแต่งานวันๆก็เหมือนกับพูดตลกสนุกไปอย่างนั้นแหละแต่จริงๆเกิดวันเสาร์นะ ก็มีความคิดความรู้สึกเหมือนมนุษย์ปกติทุกอย่างเพียงแต่ อธิบายออกมาไม่ค่อยได้ แล้วไงพออธิบายออกมาไม่ได้เสร็จ คนที่อยู่กับคนวันเสาร์ก็คิดว่าคนวันเสาร์เขาไม่รัก คนที่อยู่คนวันเสาร์ก็คิดว่าคนวันเสาร์ก็เป็นคน ที่ไม่มีหัวจิตหัวใจแข็งๆก็เลยคานเป็นไม่รักตอบอ้าวคนวันเสาร์กลายเป็นทำไม ชีวิตตัวเองกลายเป็นว่า มีคนเขาไม่รักตัวเองอีกละ แล้วเราพอเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ เราก็ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกใช่ไหมด้วยความเคยชินอะไรก็แล้วแต่มันก็จบลงใหม่เพราะว่าคนที่อยู่ด้วยพอสักพักนึงอ่ะ เขาไม่รู้ความรู้สึกที่อยู่ข้างในหรอกเขารู้แต่ว่าเราไม่ได้พูดไม่ได้บอกหรือไม่ได้แสดงออกเขาก็ตีความเราไม่รักเขาก็ไปมันก็เหมือนกับเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกดังนั้น แก้ปัญหาง่ายๆคนวันเสาร์จ๋าแค่พยายามอธิบายสิ่งที่อยู่ภายในใจอ่ะ จะอธิบายเป็นการเขียนเป็นการพิมพ์เป็นการพูดเป็นการแสดงออกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วบางทีคนที่เขารักเราอ่ะเขาก็จะพยายามเข้าใจทำความเข้าใจอีกครึ่งหนึ่งเขาอาจจะย้อนกลับมาถามแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมจนสุดท้ายมันเข้าใจกันจนได้เลยขอแค่เราเหมือนกับ มีใจที่จะพยายามบอกเขาสักหน่อยนึง นะทำเพื่อตัวเรานะไม่ได้ทำเพื่อใคร อีกส่วนหนึ่งคนเป็นเสาร์ที่เป็นปัญหาชีวิตนะ มักจะหลายต่อหลายครั้งเลยอะ ไปเอาความคิดที่ จะว่าจริงๆก็คือกังวลกับกลัวว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นและผิดพลาดในอดีตมันจะเป็นเหมือนกันในปัจจุบันในอนาคตดังนั้นถ้าสมมติใครเคยทำไม่ดีกับเรา เราฝังใจจำ แล้วพอมีคนที่เข้ามาในชีวิตเราอีกบางทีก็เป็นคนดีๆก็มีนะ แต่เราก็ไปเอาความกลัวหรือความฝังใจจำไปคิดว่าเขาจะต้องทำไม่ดีเหมือนคนที่เคยทำร้ายเรามาก่อน ทำไม่ดีกับเรามาก่อนแล้วก็ไปตัดสินว่าคนใหม่คงจะไม่ดีเหมือนคนเก่ามันก็จะทำให้หลายต่อหลายครั้งเรา พลาดโอกาสที่จะได้เจอคนดีๆเจอสิ่งที่โอกาสที่ดีไปดังนั้น อะไรที่ผ่านไปแล้ว สิ่งเดียวที่เราจะเหลือ เอาไว้กับมันคือบทเรียนที่เป็นแง่คิดที่จะจดจำแต่ไม่ใช่ความคับแค้นข้างแค้นหรือการไปตีเหมารวมว่ามันจะต้องไม่ดีเหมือนกันในอนาคตไม่เหมือนกันนะให้เราอ่ะเอาบทเรียนสอนใจแต่เราอ่ะจะต้องเปิดกว้างในการที่จะมองคนที่จะเข้ามาสิ่งที่จะเข้ามาโอกาสที่จะเข้ามาเพื่อชีวิตจะได้ก้าวไปข้างหน้าได้จะได้ไม่ต้องเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วอยู่ไปตลอดชีวิตเหมือนที่ หลายต่อหลายคนตกหลุมพรางและเป็นอยู่ดังนั้นสรุปง่ายๆ2ข้อนะ ข้อแรกพยายามอธิบายสื่อสารความรู้สึกของตนเองเพื่อแก้ปัญหาความสัมพันธ์ที่อยู่ใกล้ตัวข้อ2ไม่เอาสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตมาตัดสินสิ่งปัจจุบันหรืออนาคต นะถ้าเราทำ2ข้อนี้ได้เราจะมีปัญหาน้อยลงและมีความสุขมากขึ้นถ้าเราอยากมีพลังส่งชื่อสกุลให้อาจารย์อาจารย์จะปลุกเสกลงในกำไลมนตรามหายันต์ให้มีทั้งเสน่ห์แรงเมตตามหานิยมดี มหาบารมีชนะคนอื่นคนเกรงอกเกรงใจแล้วก็ทรัพย์สินเงินทองให้รวมอยู่ในวงเดียวเหมือนที่อาจารย์ชอบใส่อยู่บ่อยๆถ้าหากว่าอาจารย์ จะเลือกนะวัตถุมงคลสักชิ้นหนึ่ง ที่ครบหมดทุกอย่างเลยอยู่ในวงเดียวเลยแล้วอาจารย์ชอบบอกลูกศิษย์ได้ว่าเอาชื่อสกุลมานะอาจารย์จะปลุกเสกแล้วเขียนให้เป็นพิเศษเลยนะ ในหนึ่งวงนั้นจะเป็นยันที่ครบทุกอย่างกำไลมนตรามหายันต์แบบนี้สวมใส่เอาไว้นึกถึงอาจารย์ให้ชัดนะแล้วเราเนี่ยก็จะได้พลังจากครูบาอาจารย์แล้วเราก็จะได้ความสำเร็จที่เราตั้งใจคาดหวังมากที่สุดนี่คือจังหวะชีวิตที่เราจะได้รู้แก้ไขปัญหาและรับพลังที่ดีดังนั้นวันหนึ่งนะแก้ไขปัญหาได้อยากเสริมพลังมารับกำไลมนตรามหายันต์ไปบูชา